ไม่มาแบ่งคนละครึ่งไหม
อะไร
อยากลองชิมก่อนว่าแบบ
เอาดิกัดกัน
มันกรอบนอกแบ่งเอ็ดอัน
กันดิ
เอาเล็บนะครับ
เฮ้ยมันจะ นี่พี่ทอมไม่ทำอะไรทำแบบนี้อ่ะ
ขอโทษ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 
ของกินก็เสียไปแล้ว
โทษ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 
อันไหนคุณเอาไปถือ ก็ทำท่า โอ้
ใช่ครับ สั้นๆว่าขอบคุณความทรงจำที่แบบผ่านมาด้วยกันอะไรเงี้ย โอ้ยไม่มีสมาธิเลยอ่ะ แต่ซีนครับที่ทำให้มันมีภาพ ที่ มันเที่ยวเหลือเกิน
อ่ะไหนพี่แกะให้หน่อยเร็ว
เพิบเพิบ เดี๋ยวนะ เพลงอะไรอ่ะ เป็นแบบ intro ความสนุกเลยเหรอ
อ๋อ
จริงเรื่องนี้มันก็นานมาแล้วแล้วเราคิดว่าทุกคนก็น่าจะเคยดูแล้วก็รู้จักกันนะ มันเป็นมุกซ้ำเหรอที่ทุกคนไม่ฮาหรือว่าเป็นการเล่าของเราที่มันออกมันถึงไม่ดีเลยอะ
โอ้ยทำไมมันน่าสงสารขนาดนี้วะ
แบบว่า ไม่น่าเล่าเลยมาแกะ ฮึบ แบบมัน ทุกคนดู คนชอบสีนี้แล้ว คุณมาต่อครับ จิมมี่มีอะไรให้กอดเยอะแล้วนะ ให้ทำกลับไปกอดที่บ้านไหม มาให้ใส่กล่อง
ต่อไปเป็นใครต่อไปเป็นใคร
ต่อไปเป็นพี่ทอมมี่ครับ
โอ้โห
ทอมมี่
มันแรงมันแรงมันแรง กูว่าพังก่อนแน่เลยวะ นี่ฮะน้องหายไปแล้วนะครับนี่เดี๋ยว นี่ไป ตีปีกด้วยตี ปั่นจังวะ
มีคนบอกว่ามันคือนกเป็ดน้ำ
อ๋อเป็นนกเป็ดน้ำอุ้ยอุ้ย
น้องหิวเค้ก
หิวเค้กอะกินนะกินไหนยำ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  ว่าจะไปวางที่ตรงเตียงอะ
พี่ทอมมิดอะ
เอาไปวางที่เตียง เฮ้ยอย่ามาจับ
ขี้หัว
เฮ้ยอย่ามาจับได้
ไปต่อ
โอเคครับนี่เดี๋ยวเอาน้องวางไว้ข้างๆก่อน ปึ๊บน้องวางไว้ข้างเตียง
แล้วก็พี่บอสเหรอ ใช่ไหม อันนี้พี่ซีนพี่บอสโอเค แต่เจิ้นไอยอันนี้พี่ซีนพี่บอส
แล้วก็ต้องมีทอมที่เป็นนี่ไง
มีด้วยเหรอ
แล้วก็ต้องมีทอมที่เป็นสี่เหลี่ยม
น่ารักว่ะ
<laughs> ก็
ผมช่วยแกะนะแกะนะครับ
เออได้เลยโอ้ยน่ารักว่า น่ารักว่าน่ารักว่าดูดิ
อ๋อพยายามทำหน้าให้เหมือนอยู่ เหมือนไหมทุกคน อ่ะแคป
อ้าวเดี๋ยวนะ คุณอยากได้อันไหนผมแบ่งให้คุณอันหนึ่ง เยอะนะ
ทำไมดูออก ไม่มีสติตังค์
เปลี่ยนสี
เฮ้ย
อ๋อ
ใช่เหรอ
เพราะว่าเปลี่ยนสีแน่เลย
เดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดเอาดี
เปลี่ยนสี กลายเป็นไข่
ใช่
กลายเป็นไข่
อ๋อ
เฮ้ยใช่เหรอ
ไข่
กลายเป็นไข่
ใช่ใช่ใช่ยัดลงไปก็กลายเป็นไข่ ไข่ไดโนเสาร์
กลายเป็นไข่เลย
เออ ไข่สีชมพูใช่ น่ารัก
จริงน่ารักจริงไข่น่ารักจริง
นี่
เออใช่กลายเป็นไข่สีชมพูนะครับผม
ต่อไปเป็นทอมมี่
อืม
ใช้ได้เลยใช้ได้เลยครับ
เอาตรงไอ้จมูกนะจะได้ใช้ง่ายนี
อืม
อ่ จะได้ใช้ง่าย
นี่เดี๋ยวผมทำอะไรดู
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เล็งก่อน
เฮ้ยมันสนุกมันชอบ
ไม่ถึง
โอเค โอ้เป็นหมอนแล้วก็ เป็นหมอนอะแล้วก็ข้างในน่าจะแบบแกะได้อะ
เออ มันดูหนุนไหม มันจะแตกไหมข้างใน
ทำไมมันจะมีลูก
อ๋อมีลูกโอ้
อุ้ยลูกสมุนเต็มเลย
น่ารักว่ะ
อันนี้ลูกสมุนตัวที่หนึ่งลูกสมุนตัวที่สองตัวที่สาม
เออลูกสมุนตัวที่สี่ลูกสมุนตัวที่ห้า
อันนี้คือน้องจัดฟันด้วยใช่ไหม
ลูกสมุน
เหมือนน้องจัดฟันเลย
ลูกสมุนตัวที่หกไหนน้องจัดฟัน เออเหมือนน้องจัดฟันเลยมันเป็นได้ไง
ความรู้สึกแบบ อืม
แบบเหมือนใส่รีเทนเนอร์อย่างงี้ป่ะ
อืม
ลูกสมุนเจ็ดมีไหมมีแค่หกตัวนะอืม
เอ้ยชึบอ่ะคืนอย่าหายนะ
ชึบ
ก็คือกลายเป็นว่า
ไหนด้วยไหนด้วย
หมดยังอ่ะ
เดี๋ยว โอ้ยหัวผมใหญ่เหรอ นี่ไง
หนึ่งพดหนึ่งสองสาม
อุ้ยเวลาเดียวกันแต่ขออันนี้เอามาออกมาเล่นก่อน
เห็นเล่นแล้วแบบรู้สึกว่าแบบเหมือนอยากจับบ้างอะ รู้สึกมันตัวมันนุ่มอะดูมันแบบ ขอลองจับหน่อยดิ ลองจับหน่อยดิ แบ่งกันเล่นบ้างดี เฮ้ยขอจับบ้างดี
มันน่ารักอ่ะเอาไปจับเบาๆนะจับเบาๆนะ
ขอจับหน่อย
จับเบาๆนะ
เบาๆเอามาเอา
เออเบาๆนะ
มา
จับเบาๆนะ เดี๋ยวน้องเจ็บ
โอ้โห โอ้ยสัมผัสแรกนิ่มมากเลย
โอ้ย เฮ้ยอย่าบีบน้อง อย่าบีบน้องทำไมอ่ะ
มันจั๊กจี้จริงๆนะทุกคนมันดูแบบ รู้สึกมันนิ่มอ่ะ
มันแบบ เนี่ยอย่างนี้ อย่างนี้ ใช่ป่ะ
เออ
ตัวน้องตัวนี้น่ารักมากเลย
อ่ะ อ่านอันนี้ต่อ
เฮ้ยอย่าดิ เฮ้ย
ท่าทางมันแบบ
เฮ้ยอย่าดิ
ท่าทางมันแบบทะมึงทึงอะ
จะมึงถึงแปลว่าอะไร
แบบว่าขมักเขม้น
มันมาคอมเมนต์เหรออยากรู้ไงว่ามันคืออะไร
ดูแบบ
เสียวดิ เสียวดิ
มาไปต่อครับ นี่ข้างในฮะ
ข้างในครับหู
นี่อุ้ย
หู ดูสีดิ
สีมันน่ารักมาก อันนี้มันคือแกะหรือแพะ
นี่คือปากกา
อ้าวเหรอครับกา
เอาปากกา ไอ้นี่เฮ้ยทำหน้าเมื่อกี้ใหม่ดิ
ขำอะไร
อีกทีหนึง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 
ไปต่อ เดี๋ยวคนแบบแคปเกียร์แล้วนะ
โอ้ โอ้ยหนูลูกโอ้ย ไม่ทำเมื่อกี้คือตัวจะเนี้ยไม่ทำตัวเท่านี้แล้วใจผมก็มีอยู่แค่นี้ โอ้ใจบางไปหมดเลย นุ่มนิบว่ะ นุ่มนิบเบบูว่ะโอ้ ยหนูลูกโอ้